มรณสติเป็นหนึ่งในเสาหลักของพุทธธรรม ตัวอย่างของการเจริญมรณสติเตรียมตัวตาย โลกเราชักหน้าหวาดผวาขึ้นเรื่อยๆ หลายคนใจคอไม่ดี ขณะที่หลายคนเฉียดเหตุร้ายด้วยตนเอง โดยไม่ทราบจะทำอย่างไร ได้แต่ภาวนาขออย่าให้เกิดอะไรกับตนและครอบครัว มรณสติเป็นหนึ่งในเสาหลักของพุทธธรรม แต่ชาวพุทธส่วนใหญ่จะยอมรับตรงกันว่า ไม่รู้จะเตรียมตัวตายยังไง ทำใจซักซ้อมไม่ถูก คิดถึงความตายแล้วเหมือนหลอกตัวเอง แม้บางคนเริ่มเห็นความสำคัญจากการผ่านนาทีเฉียดตาย ก็รู้ตัวเลยว่าไม่พร้อม มีแต่ความกลัว มีแต่ความตื่นตระหนก มีแต่ความอกสั่นขวัญแขวนว่ามีสิทธิ์ไปร้าย ท่องพุทโธธัมโมสังโฆก็ไม่รู้สึกเสียวสันหลังน้อยลงเลย คนมักอยากรู้ว่าคุณดังตฤณล่ะ เตรียมตัวตายอย่างไร เจริญมรณสติอย่างไร ขอเป็นตัวอย่างหน่อยได้ไหม ผมบอกผมถามตัวเองมานานว่าเรามีดีอะไรไปตายบ้าง สำหรับผมจะรู้ใจตัวเองจริงๆอย่างหนึ่ง คือบุญที่นึกแล้วเกิดความปลื้มใจ มีความชุ่มชื่น มีความรู้สึกเป็นที่เกาะที่พึ่งให้ตนเองได้ และสามารถบันดาลให้เกิดสุขขึ้นทันที คือบุญอันเกิดจากการเขียนธรรมะเผยแผ่มา 26 ปี ด้วยความทราบแก่ใจตนว่า เป็นการเขียนบนฐานความตั้งใจที่จะใช้ความสามารถอันเป็นที่สุดในชีวิตนี้ เพื่อทำเรื่องเข้าใจยากให้เป็นเรื่องอ่านง่ายแก่คนร่วมสมัย เพียงเกิดสุขจากการระลึกถึงบุญนี้ จิตของผมก็เบิกบานพร้อมจะเป็นสมาธิ พร้อมจะเห็นระดับปีติสุขที่เพิ่มมากขึ้น หรือลดระดับลงในแต่ละลมหายใจ และในเวลาไม่นานก็จะรู้สึกว่า กายทั้งกายนี้ ความสุขทั้งหมดนี้ เป็นได้มากที่สุดแค่วัตถุให้ระลึกว่า กายนี้ไม่เที่ยง สุขนี้ไม่เที่ยง ความจำได้ว่าเราเป็นใคร เป็นเพียงพยับแดดลวงตา ของจริงคือความจำได้นี้ ในที่สุดจะต้องดับลงเป็นธรรมดา เขียนบอกคุณแบบที่ทำได้จริงไว้อย่างนี้ เท่ากับย้ำว่า ในนาทีเข้าด้ายเข้าเข็มขึ้นมาจริงๆ จิตผมจะไม่วอกแวกไปทางอื่น ไม่ห่วง ไม่พะวง ไม่มีกำมือพยายามยึดอะไรที่ยึดไม่ได้ มีแต่จิตแผ่ไปไม่มีประมาณ รู้ในสิ่งที่ควรรู้ รู้และตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรม คุณก็เช่นกันครับ ลองจารึกไว้ใน status นี้ว่า มีดีอะไรไปตายบ้าง มีบุญใดที่เคยทำไว้นึกถึงที่ไรแล้วปลื้มจริง นึกถึงแล้วรู้สึกยึดเป็นความสว่างในวาระสุดท้ายได้ เมื่อเขียนให้ตัวเองนึกออกบอกถูกไว้ณที่นี้ ยังนับเป็นการแพร่บุญ เสริมกำลังในหมู่สหธรรมิกจำนวนมาก แนวโน้มคือ เมื่อถึงเวลาจำเป็นต้องใช้ คุณจะจำได้รู้สึกอุ่นใจ จิตไม่ลำบากในการระลึกถึง มีแต่รู้สึกว่าความดีที่ทำมาเป็นของปรากฏง่าย บันดาลมหากุศลจิตให้เกิดได้ง่ายดายแท้ๆนี่แหละหนึ่งในขั้นบันไดเจริญมรณสติง่ายๆที่ได้ผล บุญใดที่ผมประกอบไว้แล้วด้วยใจจริงตลอดชีวิต หากจะเกิดพลานิสงส์ใดขอพลานิสงส์นั้นจงบังเกิดโดยเท่าเทียมกันแก่ผู้อนุโมทนาด้วยเถิด